ก่อนจะมาเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เริ่มจากได้มีเกษตรกรในพื้นที่ ได้น้อมเกล้าถวายที่ดิน บริเวณหมู่สองตำบลเขาหินซ้อน เพื่อต้องการให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างพระตำหนัก ด้วยเห็นว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปที่ไหน ก็พยายามที่จะพัฒนาทำให้ที่ดินเจริญขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทราบว่าพื้นที่ตรงนั้นคือตรงไหน ก็เลยตรัสถามผู้ให้ที่ว่า ถ้าหากเราไม่สร้างพระตำหนัก แต่ว่าจะสร้างเป็นสถานที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหม เขาก็บอกว่ายินดีเลย เมื่อท่านได้ทำการสำรวจสภาพปัญหาของพื้นที่ตรงนั้นแล้ว ท่านทรงได้เริ่มจากการสร้างเขื่อน ก่อนเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเป็นลำดับแรกจนในที่สุด พื้นที่ตรงนั้นก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด แม้จะใช้เวลานานก็จริง แต่เป็นการพัฒนาให้เป็นพื้นที่สมบูรณ์ จนกลายเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจนถึงทุกวันนี้ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้กล่าว ทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านของชีวิต ประชาชนจะหาเลี้ยงชีพในท้องที่จะทำอย่างไร ที่แห่งเดียวในทุกสาขาวิชาชีพ เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จในด้านการเกษตรกรรม เอาง่ายๆนะ ถ้าเราปลูกข้าว แล้วได้ผลผลิตน้อย ก็ขุดดินไปวิเคราะห์ แต่กรมพัฒนาที่ดิน เขาไม่ได้มีแต่วิเคราะห์ดินนะ เขายังมีมหัศจรรย์พอดอ เมื่อดินดีข้าวก็ได้ผลผลิตสูง แถมยังเอาไปสีได้ที่โรงสีพระราชทาน ถ้าคิดอยากเลี้ยงปลานิล ก็เข้าไปขอความรู้การเลี้ยงปลานิลกับกรมประมงได้ อยากปลูกมะนาวไว้กินที่บ้าน ก็ไปกรมส่งเสริมการเกษตร เขาจะแนะนำตั้งแต่การปลูก การเลือกพันธุ์ การผสมดิน การดูแล แถมยังสอนการขยายพันธุ์ได้ด้วย หรืออยากเพาะเห็ดหลินจือขาย ก็เข้าไปดูได้ที่กรมวิชาการ หรืออยากจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไปเลยกรมปศุสัตว์ นี่แหละที่มาของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ตรงตามหลักด้วยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำคัญตั้งแต่ปลายทางก็คือประชาชนที่จะได้ประโยชน์เพื่อพัฒนาอาชีพ เพิ่มรายได้จากอาชีพหลักอีกทางหนึ่ง และเกิดประโยชน์สูงสุดบนพื้นฐานหลักเศรษฐกิจพอเพียง พอมี พอกิน พอใช้